หญ้าเริ่มขึ้นแล้วครับผม ขึ้นทันกับต้นแตงละ แตงกำลังงามครับ อีกบ่กี่วันน่าจะได้ดึงเชือกมันมา อายุของแตงก็โตยังบ่เต็มวัยนะครับ โตบ่ตามอายุนะ แล้วก็ถูกฝนไป ในแดดออกได้ 2 วันครับ ยอดน่าจะเดินดีครับผม ช่วงนี้ผมยังใส่สูตรเสมออยู่นะครับผม หลังจากสูตรเสมอรอบนี้ไป เฮาก็จะใส่สูตร 25-7-7 นะครับผม เร่งยอดนะ เป็นกะโตเสมอกันนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์สปาร์ตันนะ สปาร์ตัน ลองปลูกดูครับผม จากพันธุ์ดกของเฮานี่ขาดตลาดนะครับ <laughs> พันธุ์ดกขาดตลาด บ่มีจำหน่ายทั่วไปนะ ต้องรอเขาผลิตออกมานะครับ รุ่นนี้ก็เยอะครับ แล้วก็รุ่นที่สาม เฮาสามเนี่ย สามก็เยอะนะ โตบ่ทันหมู่นะ แต่หากเก็บก็พอดีครับ ชุดนั้นเก็บแล้วก็ มันจะได้เก็บลูกทันกันพอดีครับ นี่ต้นเล็กก็ยังมีอยู่เลย ภาพรวมก็โอเคครับผม โอเค การงอกก็เกือบ 100% นะครับ 80 90 เกือบร้อย เพราะว่าเฮาสามบ่เยอะนะ แต่รอดูผลผลิตนะครับ ว่าลูกเขาจะเป็นยังไง ผมบ่เคยปลูกนะครับ เพราะว่าเป็นพันธุ์ใหม่ ผมก็บ่เคยปลูก เพิ่งปลูกรอบแรกนะครับ รอบก่อนเสียดายหลายครับ พันธุ์ดกมีซองเดียว ปลูกลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมรีบเกินไปนะ รีบเกินไปแล้วก็ปลูกใส่ฝนก็เลยเรียบร้อยแล้ว ยุบหมด ว่าต้นกล้าก็ยาวด้วยนะ ต้นกล้ายาวด้วย บ่ควรที่จะปลูกนะ ต้นกล้ายาวๆ นะ ให้เป็นพื้นที่ที่แคบนะครับ จัดการบ่สะดวกปานใดนะ เวลาฉีดยาฉีดหยัง เวลาเขาขึ้นเครือมาเยอะๆนะ มันจะเนื่องหากันนะครับผม นี่ก็มีอาการนะ อันนี้บ่แม่นนั่นนะครับ รอยแมงเต่าทองกินนะครับ รอยแมงเต่าทองกิน มันเป็นอย่างนี้ รอยแมงเต่าทองกินนะ เพิ่งหายนะครับ เพิ่งหาย ข้างล่างนี่ดกมากเลยครับ ผลผลิตดกมากเลยข้างล่างนี่ เพราะปุ๋ยเขาจะลงมาข้างล่างหมดเลย เดี๋ยวนี้ป่าเหมือนเดิมครับ ป่าแตงเหมือนเดิม สวัสดีครับ ขอบคุณการรับชมการติดตามนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผม ยังบ่ดังยังบ่ปังก็สู้กันไปครับผม สวัสดีครับ